ค่ะ วันนี้แอดมินจะมาสอนวิธีการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนะคะ G-Wallet กดเข้าแอปเลย ถ้าใครยังไม่มีแอปเดี๋ยวแอดมินวางแอด แอดมินวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ กดเข้าแอปเลย ใส่รหัสผ่าน หกหลัก แล้วก็ใส่เลย เสร็จแล้วมันจะเด้งมาหน้า กดเข้า G-Wallet เห็นไหมตอนนี้ยอดเงินมีศูนย์บาท เราก็เติมเงินเข้า G-Wallet เลือกธนาคารที่ต้องการเติมนะคะ ตอนนี้เราจะใช้ธนาคารกรุงไทย กดคลิกเข้าที่ธนาคารกรุงไทย ก็มีช่องทางการเติมเงินหลายอย่างเลย อ่า อันนี้เราจะใช้แอปกรุงไทย Next นะคะ คลิกที่แอปกรุงไทย คัดลอก คัดลอกรหัส G-Wallet ก่อน คัดลอกนาน เสร็จแล้ว คลิกเปิดแอปเพื่อเติมเงิน ก็จะเด้งมาหน้าที่แอปกรุงไทยนะคะ จะขึ้นหน้าจอของเรา อ่ะ เราก็กดเติมเงิน ใส่รหัสผ่าน พอใส่รหัสผ่านแล้ว จะมาเจอหน้าจอข้างล่างนะคะ อืม เราก็คลิกตรงยอดนิยม เห็นไหม G-Wallet คลิกที่ G-Wallet เมื่อกี้รหัสที่เราเอามา กดวางรหัส แล้วก็ใส่จำนวนเงิน อ่า อันนี้เติม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็ถัดไป แล้วก็ยืนยัน ตัวชื่อจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าธรรมเนียม ศูนย์ บาท กดยืนยันก็เสร็จแล้ว ถ้าใครจะบันทึก ก็จะมีข้อความเข้าในไลน์ ถ้าใคร ถ้าใครจะบันทึกเป็นรายการโปรดก็คลิกตรงบันทึกรายการแล้วก็ใส่ชื่อ พิมพ์ว่ายังไงก็ได้เอาที่สะดวก แล้วแต่เลย ก็กดบันทึก โอเค เป็นอันเสร็จสิ้น อ่ะ เราลองมาดูที่แอปเรา เสร็จแล้วกดมาดูที่แอปเป๋าตัง ใส่รหัสใหม่ อ่า เข้า G-Wallet อ่า เห็นไหมจำนวนเงินตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆ อืม เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอีก เดี๋ยวจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ